รู้จักอยู่ครับ เป็นแบบอาชีพนี้รายได้ดีนะครับแต่ว่าคือเหมือนรับงานเป็นชุดเราแบบได้เยอะกว่าพนักงานเงินเดือน
ว่าเราสามารถแบบจัดการเวลาแบบเรามีเวลาที่แบบไม่ตายตัวได้เพราะอย่างงานประจำบางทีมันก็จะมีเกิดความรู้สึกเบื่อว่าแบบ เออเราชีวิตเราจะต้องแบบเป็นแบบรูปแบบเดิมๆนะ
ผมก็ชื่อจักราวุธนะครับ ชื่อเล่นก็เรียกว่าจักรก็ได้ครับ ก็ในปัจจุบันตอนนี้ก็ เป็นฟรีแลนซ์ full time ของผมเนี่ยคือ ตอนนี้คือไม่ใช่เป็นฟรีแลนซ์คนเดียวนะครับ คือจะมีทีมที่เป็นเพื่อนๆที่รู้จักกันเป็นน้องเป็นอะไรพวกนี้ครับ เข้ามาช่วยดูแลในส่วนอื่นๆด้วย ก็คือพวก graphic design เว็บไซต์หรือว่าเป็น mobile develop จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับก็อาจจะมาจากการรับงานข้างนอกด้วยครับแล้วก็ ตัวงานที่ได้มาเนี่ยถ้าเทียบกับเงินเดือนนะครับก็คืองานที่ได้จากฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะได้เงินที่ก้อนใหญ่กว่าเพราะว่าเงินเดือนก็คือทำงานเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่เงินเดือนมันก็จะเท่าเดิมถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็คือมันจะประเมินตามจริงตามโปรเจกต์จริงๆพูดตรงๆก็คืออิสระครับ อิสระมากกว่าคือเราจะตื่นตอนไหนก็ได้เราจะทำงานตอนไหนก็ได้เราจะไปที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยครับแต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่า ฟรีแลนซ์เนี่ย มันจะมีรายได้ที่ไม่คงที่ครับ ต่างกับพนักงานประจำซึ่งคุณเข้าไปเนี่ยคุณมีงานคุณไม่มีงานแต่ยังไงคุณก็ต้องได้เงินเดือนละเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ฟรีแลนซ์ถ้าสมมติไม่มีงานคุณก็ต้องกินสิ่งที่เรียกกันบ่อยๆคือบุญเก่าก็คืองานเดิมๆ ถ้าคุณไม่บริหารการใช้เงินดีๆอะไรพวกนี้ครับถ้าไม่มีงานเข้ามาเงินก็อาจจะหมด ครับก็คือ พยายาม อย่าท้อครับถ้าเกิดสมมติเลือกที่จะออกมาจริงๆแล้วเชื่อว่าวันหนึ่งเดี๋ยวมันคืองานมันก็มีเข้ามาแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีขั้นตอนของมันเองอะไรเงี้ยแล้วก็จะเหมือนกับว่า บริหารการใช้เงินหรือว่าการจัดการตัวเราเองเนี่ยให้ดีๆ เพราะว่าอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่า มันอิสระแต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยมั่นคงส่วนใหญ่ของผมจะเน้นคุณภาพของตัวงานมากกว่าเพราะว่าเอาเข้าจริงๆคือบางครั้งเวลาเราทำสัญญาหรืออะไรพวกนี้มีเลทบ้างนิดหน่อย ทางบริษัทหรืออะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่แต่คุณภาพของเราคุณภาพของงานที่เราส่งให้เขาเนี่ยมันโอเคมันดีเขาก็สามารถที่จะส่งงานให้เราต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาพยายามรักษาคุณภาพ ของงานของตัวฟรีแลนซ์เองเพราะว่า ตลาดฟรีแลนซ์ในปัจจุบันนี้ก็คือเยอะ เพราะว่าอย่างพนักงานประจำรับงานข้างนอกเขาก็เรียกว่าฟรีแลนซ์ละอย่างเงี้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเบียร์ครับ พงศธร ศิลปอุไรครับ พอเรียนจบมาแล้วก็ระหว่างที่หางานประจำทำเนี่ย ก็รับฟรีแลนซ์เป็นช่างภาพอยู่ ก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่พักหนึ่งจนได้งานประจำทำมาก็ เลิกเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำงานประจำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ พอมาถึงช่วงระยะหลังๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นฟรีแลนซ์อีกครั้งหนึ่ง ความจริงมันก็ อิสระกับตัวเราแต่ว่าความรับผิดชอบอะมันต้องมากขึ้นก็คือ ถ้างานประจำเราป่วยเราไม่สบายเงี้ยเราก็แบบโอเคเราโทรไปขอลาหยุด ว่าเนี่ยเราจะ วันนี้เราขอหยุดนะเราไม่สบายเราไปไม่ไหวแต่ว่าถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย งานลูกค้าต้องส่งอ่ะเราก็ต้องแบบส่งให้ทันเวลาเราทำยังไงได้เหมือนในหนังเรื่องฟรีแลนซ์อ่ะเราก็ต้องทำให้แบบ
ยังไงก็ต้องทำให้ทัน
ทำให้ทันตรงตามเวลาเราจะทำยังไงก็ได้โดยการอาจจะแบบฝืนตัวทำเองซึ่งมันก็ไม่ดีกับสุขภาพของเราหรือว่าอีกตัวเลือกหาตัวเลือกเพิ่มก็คือ การหาเพื่อนที่มาช่วยงานเราต้องวางแผนว่างานชิ้นเนี้ยเราจะทำงานกับใครบ้างหรือว่าเรามีตัว มีทีมสำรองในการช่วยเหลืองานหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าจะมาทำเป็นฟรีแลนซ์อย่างแรกคือ สำคัญมากเรื่องของ contact ว่า เราจะมี contact พอสำหรับในการรับงานต่อเดือนไหมเราก็ต้องวางแผนว่า เนี่ยในหนึ่งเดือนเราอยากได้ รายได้มาประมาณเนี้ย แล้ว contact ที่เราดีลงานได้อะ มันมีศักยภาพประมาณไหน การหาลูกค้าสักคนหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็ต้องมองว่า เราจะหาเขาจะมาจ้างเราเนี่ยเขาจะจ้างอะไรกับเรา
เรามีอะไรเสนอเขา
ใช่ถ้าเรามีผลงานมาก่อน เขาก็เห็นผลงานของเราเราไปเสนอขายก็ได้หรืออย่างอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็น connection กับเขาก็ได้ว่า เราเอ้ยเราทำงานกับเขาได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นแบบงานที่ง่ายๆเช่น ถ่ายงานรับปริญญาหรือว่าถ่ายแบบ wedding กันเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
ก็ไม่ต้องมีสัญญา
ไม่มีสัญญาอะไรอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นงานที่เป็นพวกบริษัทมันทำ presentation ของบริษัทอะไรเงี้ยก็จะมีสัญญาว่าเออเราจะทำ ด้วยงบเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาขนาดไหน ถ้าเป็นงานสเกลเล็กบางงานก็ต้อง มีสัญญาเหมือนกัน เออแล้วแต่ว่ามันเป็นงานประเภทไหนครับถ้าเป็นงานบริษัทส่วนมากก็จะมีสัญญาแต่ถ้าเป็นงานแบบระดับบุคคลอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ค่อยได้มีสัญญามากเพราะว่าเรารู้จักกับทางลูกค้าอยู่แล้วประมาณหนึ่งช่วงแรก ที่บ้านก็ไม่เข้าใจว่าแบบ อยู่บ้านคือเราทำงานอยู่บ้านใช่เป็นฟรีแลนซ์แล้วแบบ อยู่บ้านอีกแล้วอ้าวทำไมเราอยู่บ้านแต่เราก็ทำงานได้เงินของเรานะแต่ว่าพอเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ที่บ้านเขาก็เห็นมาว่าแบบโอเคเราก็ทำงานแล้วก็ หารายได้มาเลี้ยงชีพได้โดยที่แบบไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ อืม แล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันคืออะไรแล้วก็ทำให้ที่บ้านเขาเข้าใจ
ชื่อกาญจน์ชิตา อาทิตยานะคะ ชื่อเล่นชื่อมนค่ะ ส่วนใหญ่ที่ทำตอนนี้ก็คือจะเป็นแปลบทความค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นไทย แล้วก็มีเขียนบทความ ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ทำซับไตเติลหนังด้วยค่ะ ถ้าย้อนกลับไปถึงตอนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วฟรีแลนซ์ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่อยากจะทำเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราจบมาใหม่อะค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ ไม่มี connection แล้วก็ไม่รู้จักใครเลย แล้วก็ไม่รู้จักว่าจะต้องทำงานยังไงบ้างนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะทำงานประจำมาก่อน มันถึงจุดที่ ถึงการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เราไปเจอทีมงานซับไตเติลที่มีงานเข้ามาเรื่อยๆ มันก็มีรายได้อยู่ในระดับหนึ่ง ประจวบกับบริษัทงานที่ทำงานประจำอยู่เนี่ย เขาปิดกิจการ เราก็เลยไม่มีทางเลือก no choice เราก็เลยหันมาทำฟรีแลนซ์เต็มตัว ระหว่างที่เราทำงานประจำเนี่ย เราก็ search อินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆว่าที่ไหนเขา ให้ทำงานเป็น job บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือส่งเรซูเม่ไปส่งผลงานไปทุกที่ที่เขาเปิดรับนะคะ แต่คือใหม่ๆเนี่ย ยังไม่มีได้รับการตอบกลับหรอกค่ะ เพิ่งได้รับการ ตอบกลับมาก็ใช้เวลาอยู่ปี2ปี ฝากไปเรื่อยๆ จนเขาสนใจว่าเราสนใจจะทำงานจริงๆเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มเอางานให้เราทำ แล้วก็ พอได้ทำงานชุดแรกเขาก็เห็นว่าเราทำงานได้ เขาก็จะส่งงานมาให้เราเรื่อยๆ ประมาณนี้ค่ะ อิสระค่ะ มีเวลาเยอะ แล้วคือจะตื่นตอนไหนก็ได้ แล้วจะเริ่มทำงานตอนไหนก็ได้ จะเลิกงานตอนไหนก็ได้ ไม่เหมือนงานประจำ แต่ฟรีแลนซ์เนี่ย ถ้าคุณมีธุระ คุณอยากจะไปต่อใบขับขี่ไป ประกันสังคม ไปหาหมอฟันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องลาใคร เราก็สามารถ แบ่งเวลาของเราไปได้เลยอะค่ะ อุปสรรคการเป็นฟรีแลนซ์ก็คือความขี้เกียจ <laughs> ยิ่งถ้าเกิดเราขี้เกียจแล้วเราก็ส่งงานแบบ ไม่ดีให้ลูกค้าไปเนี่ยหนึ่งความน่าเชื่อถือเราก็จะลดลงด้วยนะคะ อุปสรรคอันดับที่สองก็คือ การหาลูกค้าค่ะ เพราะว่าตลาดฟรีแลนซ์เนี่ย ค่อนข้างจะแข่งขันกันสูง เราก็ต้องวิ่งหาลูกค้าตลอด จากที่พูดคุยคือต้องบอกว่าตอนยื่นทำธุรกรรมกับธนาคารเนี่ย จะใช้อาศัยว่าเป็นพนักงานประจำก็เลยยื่นได้ง่ายหน่อย แต่จากที่คุยกับเพื่อนที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าจะค่อนข้างยาก เพราะว่าหนึ่ง เราไม่ได้มีรายได้ประจำไม่ได้เป็นลูกจ้างขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สองส่วนใหญ่ฟรีแลนซ์น่ะ ไม่เคยเป็นหนี้กับที่ไหนมาก่อน ก็เลยยังไม่สามารถจะดูได้ว่าเขา ผ่อนชำระได้ตามกำหนดเวลาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันค่อนข้างยากสำหรับฟรีแลนซ์ก็ สำหรับคนที่รักจะทำฟรีแลนซ์จริงๆอะค่ะ ต้องบอกไว้อย่างแรกเลยว่าการเป็นฟรีแลนซ์ไม่ใช่ ว่าขี้เกียจทำงานเลยออกมาเป็นฟรีแลนซ์คือ เป็นฟรีแลนซ์ต้องขยันกว่าเดิม10 เท่า เพราะว่าไม่มีใครมากำหนดว่าเราจะต้องตื่นเวลานี้นะ เราจะต้องเริ่มทำงานเวลานี้นะ แต่ทุกอย่างมันรัดตัวไปหมดอะค่ะ สำคัญที่สุดของคุณก็คือการมีวินัยในตัวเอง การมีวินัยในการส่งงานให้ลูกค้า แล้วก็รักษาระดับมาตรฐานงานของคุณไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วถ้าลูกค้าใช้บริการกับเรา แล้วผลงานเราดี ดีที่เขาน่าพึงใจตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ไปเลือกฟรีแลนซ์คนอื่นนะคะ รักษาลูกค้าไว้ อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ